สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ เดี๋ยวพามาชมร้านTK สวนไม้ด่างนะครับร้านพี่ตั๊กพี่อาจนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้ มีแคคตัสสวยๆเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เป็นไม้ประดับไม้มงคลนะครับ ครับเดี๋ยวพามาชมราคานะครับ พบกับพี่อาจเลยครับพี่อาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
เบอร์โทร 0838636456 นะครับผม
ครับ
ร้านTKสวนไม้ด่างนะครับ
ครับ
ร้านอยู่ที่ตลาดต้นไม้กรีนโซนโคกสูงนะครับ เส้นไปชัยภูมินะครับพอถึงเส้นตัดใหม่นะครับ
ครับ สามารถนัดรับได้หรือไปดูที่ร้านได้นะครับ
ใช่ครับ
หรือว่ามีค่าจัดส่งเท่าไหร่ครับ
ค่าจะส่งเริ่มต้นที่ 80 บาทนะครับผม
ครับ เริ่มต้นที่ 80 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดน้ำ
ขึ้นอยู่กับกระถางขนาดกระถางด้วยครับ
ครับน้ำหนักนะครับ มาชมกันเลย เอาตัวไหนก่อนดีครับพี่
เอาพวกเป็นไม้มงคลก่อนนะกันนะครับเป็น
ครับ
ตัวนี้ขายดีตัวไม้เล็กก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเล็บคุดผักชีนะครับ
นี่พุด่างใบผักชีนะครับตัวนี้เป็นใบเล็ก
ใช่ครับเล็บคุดด่าง ใบเล็ก
ใบใหญ่ครับ
ใบใหญ่ครับอันนี้20 บาทเลยครับ
กระถางไซส์3 นิ้วนะครับน่ารักน่ารักเลย
ใช่ครับ
ไข่กวนอิมเงินนะครับ
ครับ99 บาทเลยครับเป็นไม้มงคลขายดีครับของขายดีที่ร้านเลยครับ
สวยมากครับตัวนี้
นั่งโต๊ะทำงานครับ เป็นไม้มงคลเป็นไม้แบบ ไล่ศัตรูไล่ เขาเรียกอะไรล่ะเป็นแบบ ถ้าเป็นการงานก็เจริญก้าวหน้าในการหน้าที่การงานนะครับผม
ครับ แล้วก็เป็น
ครับ
ตัวไหน
ปูอันนี้ปูราชินีหินอ่อนครับผม70
ครับ
บาทครับ
70 บาทนะครับ
ครับผมอันนี้ก็ เอามาเยอะก็หมดแล้วครับเนี่ยครับ ไม่พอครับ แล้วก็จะมีมะลินะครับมะลิ35 3ต้นร้อยครับ
มะลิลานะครับ
มะลิ ใช่ครับ
ตัวนี้ชื่อ
อันนี้ Super Red ครับ
ซุปเปอร์เลสนะครับ
ครับ
กระถางสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาครับ
ราคา180 บาทเลยครับ
ครับ ราคา 180 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มีล่ำซำด้วย
ลำซำนะครับลำซำ100ครับผม
ล่ำซำ100 บาทนะครับ
ครับ
ใส่น่ารักน่ารักเลย
เซรีแค่150เลยครับ มีดอกด้วยนะครับ เป็นไม้
ทำบอนไซได้เนาะพี่
เป็นใช่เป็นไม้บอนไซครับไซส์บอนไซเลี้ยงจนใหญ่ <laughs> ขึ้นบอนไซ
ครับ โรสแมรี่ครับ
โรสแมรี่100 บาทครับนี่ใส่สเต็กได้นะครับกลิ่นหอมครับ
ฟูๆเลยนะครับสวยๆเลย
ครับราคายังโดดแพงอยู่
ราคาไม่ลงเลยนะต้นโรสแมรี่
ไม่ลงครับแต่ไม่ลง แล้วก็โพ จะนางกวักใบโพ
กวักใบโพครับ
ด่าง3สีครับ290 บาทครับ น้องจะมีด่าง3สีนะเนี่ย
นี่นะครับ ด่างสามสี
แต่ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับรดน้ำเท่าไหร่ก็อัวไม่อยู่ ลมแรงครับ
แล้วก็นะซานาดูแค
แล้วก็ซาลาโดแคะครับ250เลยครับ
เหลือต้นเดียวเลยใช่ไหมครับพี่
มีเยอะครับมี 4-5 ต้นนะครับแต่ว่าเอามาได้แค่นี้ครับ
อ๋อแต่ว่า เอามาแค่นี้ครับ
ถ้าจะรับก็ได้ครับ
เศรษฐีหลักเงินครับ
ครับสถิติเงิน190 บาทครับมี2ต้นนะครับ
ใบสวยมากนะครับนี่นะครับ
ครับ
ใบสวยนะครับ
แล้วก็ชวนชมนะครับชวนชนดาชวนชมนั้น150ครับ
150บาท
กระถาง6 นิ้วนะครับ มันจะมีหลายหลายกระถางนะครับหลายหลายไซส์นะครับถ้ากระถาง8ก็จะเป็น200 220นะครับ
นี่นะครับกระถาง8ด่างก็ราคาเดียวกันนะครับ
ครับ 200 200ใช่ครับ2ตัวนี้ราคาเท่ากันแล้วก็มีตัวนู้น290กับกระถางขาว เป็นกระถางแต่งครับ
โอ้ตัวนี้นะครับ290
ครับ
บาท
290ครับ แล้วก็อันนี้
ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
เนี่ย ยางดำอินเดีย
ครับ สวัสดี
ด่างชมพูเอ้ยอินเดียด่างขาวครับ
ยางอินเดียด่างขาวนะครับ
นะครับผม80 บาทเลยครับ
โอ้ไซส์ใหญ่มากพี่
ครับไซส์นี้ 80 ตัวนี้80นะครับตัวนี้จะเป็น120ครับ
ทำไมถูกมากเลย อ๋อ คนละไซส์กัน
กระถาง คนละไซส์ครับ
ครับอันนี้ด่างชมพูนะครับ
อันนี้ด่างชมพูครับด่างชมพู
ใหญ่มากครับ
ครับ แล้วก็มีดำนะครับ
ตัวนี้ก็120 บาท
ยางดำนะครับอันนี้ก็เช็ดใบเนี่ยครับเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับก็จะเงานะครับจะเจอแสง ใบก็สวยนะครับ เนี่ยใบแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้นี่ยังไม่ได้เช็ดนะครับใบเช็ดก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
แล้วก็ยี่โถ
ยี่โถแคะครับ แคะหรือไม่แคะพี่
ตัก
ยี่โถเท่าไหร่ครับ120 บาทนะครับ
ดอกสวยนะครับเนี่ย
สวยมากครับแล้วก็มาต่อที่สนครับ
ครับ สนบลูนะครับ180 บาทเลยครับ
ใบสวยมากครับ
ใบสวยนะครับใบแฉกสวยเลยครับกระถางก็สวยครับพร้อมตั้ง ร้านกาแฟ380ครับ
380 บาทนะครับ
สนบอมนะครับ350ครับ อันนี้ตั้งโต๊ะตั้งที่ร้านกาแฟร้าน
ร้านอาหารหน้าบ้านได้นะครับ
ขนมได้ครับ ได้ครับ แล้วก็อันนี้
ลำซาม้
ซำๆนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะส่งไหวไหมค่าส่งเพราะมันจะแพง ลูกค้าจะไหวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเอาตัวเล็กไปก่อนก็ได้นะครับไปเลี้ยงแต่ก็โตแบบนี้ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดจะนัดรับในโคราชเนี่ยได้ครับ
ส่งได้พี่ถ้าแต่ว่าต้องเอาหินออก
ส่งได้ไหม เนาะ
ไม่งั้นค่าส่งสูงมากๆครับ
ครับผม
ครับ
350ครับ
เท่าไหร่นะครับ
350ครับ
350 บาทนะครับ
แล้วก็แก้วเจ้าจอมนะครับ
ครับ
แก้วเจ้าจอมก็350นะครับ
350 บาทนะครับ
ครับ อันนี้พวงคามครับ250นะครับมี2ต้นนะครับพวงคามนี่เป็นสีม่วงนะครับดอก แล้วก็อันนี้พุทธจีบด่างครับ350ครับกระถาง
แล้วก็มาพุจีบ
สวยงามครับ
ใหญ่มากครับ
กระถางตัวนี้จะเป็นกระถางโป่งนะครับ ระบายอากาศดีครับตัวเนี้ย เป็นกระถาง air pot นะครับ มี2ต้นนะครับ มีกระถางดำที่ร้านอีก2ต้นครับถ้าใครอยากได้เป็นกระถางดำก็มีครับ
ใครอยากได้แบบ
กระถางดำ
กระถางนะ
ก็จะลงมาตัวนี้หน่อยหนึ่งครับ
ครับราคาก็จะอีกแบบหนึ่งอีกราคาหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวนี้เฟื่องฟ้าครับ
เฟื่องฟ้าตัวนี้120นะครับ
ครับ120 บาทนะครับ
อันนี้เท่ากันนะครับ อันนี้แต่ตัวนี้จะเป็นสาวิตรีนะครับ
ครับ
กลีบจะไม่เหมือนกันนะครับ
อันนี้สายวิธีกี่แบบ
กลีบเขาจะเล็ก
อันนี้เฟื่องฟ้านะครับ
อันนี้กลีบจะใหญ่บานครับ
แล้วก็จะมี
ก็จะมีวัสดุปลูกนะครับ
ครับวัสดุปลูกเช่น
ต่าง
ปุ๋ยบัวสตาร์เกิลจ
ปุ๋ยบัว 25 นะครับลากันจี40ครับ
ี ครับ ครับปุ๋ยออสโมโคส
ออมโคส35นะครับเร่งต้นอันนี้เร่งต้นอันนี้เร่งดอกนะครับ
ครับ ครับ
35อันนี้ก็น้ำยาเร่งรากนะครับ35นี่นะครับรวมกันได้นะครับ3อย่าง100นี่ครับ3 3ถุง 100
ครับแล้วก็มี มาติเทคด้วยนะครับ20 บาท
มันติเทคนะครับ 20 บาทครับแล้วก็มีตัวนี้ครับขายดีมากปุ๋ยกุหลาบนะครับเร่งดอกนะครับเร่งแตกตาดอก
ครับ
เยอะเลยครับตรงนี้นี่20 บาทเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็จะมีหินภูเขาไฟไหน
หิน <laughs> โอ้หินอยู่นี่
นู่น หินภูเขาไฟนะครับ35เหมือนกันนะครับ
ครับ พีทมอส
พินมอสก็35ครับผม
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
แล้วก็
นี่หินโรยหน้ากระถางนะครับ โรยหน้ากระถางสีดำสีขาวสีสันสวยงามนะครับ20 บาทครับ
20 บาทเลยนะครับ
แล้วก็ทางร้านจะมีดินแคคตัสนะครับถุงละ20 บาท3ถุง50ครับ รวมได้นะครับ
มี EM
EM นะครับ
ครับ EM 100 บาทนะครับ
EM 100 บาทน้ำส้มผลไม้120 นะครับ
น้ำส้มควันไม้ ครับ
ส่วนแคคตัสก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม
ไผ่ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้กระถางละ20
ครับ
3กระถาง50แล้วพี่แล้วก็มิกกี้เมาส์ครับ
ครับ ครับ มิกกี้เมาส์แบบเล็กๆก็มี
ใครชอบไม้ชนิดไหนก็พิมพ์มาได้เลยนะครับหรือแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ
ยกถาดได้นะครับ
ยกฐานมีราคาอีก
ครับมีราคาอยู่ครับ แต่ยกถาดนี่ต้องอีกถาดนะครับเป็นถาดดำนะครับ
ครับ
อันนี้ถาดเอามาขายนะครับ
ยกถาดกี่ต้นครับพี่
ยกถาด24ต้นครับ ถ้าเป็นถาดดำนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมเป็นถาดแบบ เรามาขายเนาะมันจะ
ครับ
ขนย้ายสะดวก ต้นใหญ่ๆนะครับหัวใหญ่ๆ บางทีถามพ่อค้าว่าทำไมไม่แยกใส่กระถาง ใหญ่อย่างเงี้ยผมก็ บอกตรงเนาะไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้ต้นแบบใหญ่ๆแล้วก็ ซื้อกระถางไปแยกเองได้นะครับ นี่ครับตัวเนี้ยใหญ่มากครับมิกกี้เมาส์
นี่ครับมิกกี้เมาส์ไซส์ใหญ่เลยนะครับสวยๆเลย
ถ้าจะมาเจอเราได้ที่ เราจะบอกตลาดที่ตลาดเซฟวันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เราจะมาที่นี่ ถ้าวันธรรมดาก็จะอยู่ที่กรีนโซนนะครับ
ครับ ตลาดกิน
กรีนโซนตลาด
โซนโคกสูงเนาะพี่
ต้นไม้นะครับ ใช่โคกสูงครับ
ครับ
ก่อนถึงเส้นฉอนะครับ เส้นตัดใหม่ที่จะไปต่อกับ M6 ได้ครับ ตอนนี้ร้านก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับ ลูกค้าก็เริ่มติดลูกค้าเริ่มเข้ามาเยอะกันแล้วครับ อันนี้ 99 บาทครับ เป็นกุหลาบหินนะครับพร้อมกระถางเบลล่ากระถางสวยครับ
นี่เป็นสวนถาดครับ
มีสวนถาดนะครับ 99 บาทครับ อันนี้ก็ลูกกอล์ฟนะครับ 99 บาทเหมือนกันครับ
ครับ
ตุ๊กตาแมว 199 ครับผม
น่ารักมากครับ
ครับผม แล้วก็ตุ๊กตาดินเผานี่ก็ 99 ครับ เป็นของด่านเกวียนนะครับ งานฝีมือกับงาน handmade สั่งทำครับ
นี่นะครับ
ไม่มีขายนะครับ มีสั่งทำเอา
สวยมาก
ที่ร้านก็จะมีประมาณนี้ครับผม
ครับ ถ้าใครหาไม้ตัวไหนอยู่ก็ทักไปถามได้นะพี่เผื่อที่ร้านมีนะครับ
ครับ ครับผมไปหาที่ร้านได้นะครับ
ครับวันนี้
อยู่ร้านตลอดนะครับ ผมมีดินมีวัสดุปลูกมีปุ๋ย มีขี้วัวนะครับ
ครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มาดูที่ตลาดเซฟวันได้นะครับ
มี ได้ครับผม
เอาวันนี้ก็ขอบคุณพี่อาจมากๆครับ
ครับผมสวัสดีสวัสดีนะครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ